พระคัมภีร์บอกว่ามนุษย์ทุกคนเป็นคนบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าแปลว่าทุกคนบาปหมดเลยพระคัมภีร์โรมบอกว่าทุกคนเลวทรามเหมือนกันหมดไม่มีคนชอบธรรมเลยสักคนเดียวแสดงว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยเป็นคนบาปทั้งสิ้นเลยแล้วเวลาเรียนหนังสือเนี่ยสอบตกเนี่ยเวลาสอบตกถ้าคะแนนเต็มหนึ่งร้อยใช่ไหมคนที่ได้สี่สิบเก้าอันนี้ก็สอบตก คนที่ได้ ยี่สิบคะแนนอันนี้ก็สอบตกไอคนที่ได้สองคะแนนอันนี้ก็สอบตกสอบตกเนี่ยมันไม่มีเกรดตกก็คือตกแต่สอบผ่านเนี่ยจะมีเกรดได้ A B C อะไรแตกต่างกันใช่ไหมแต่ว่าตกมันก็มือตก มนุษย์เนี่ยทุกคนสอบตกหมดเลยตามมาตรฐานของพระเจ้าทุกคนเลวทรามเหมือนกันหมดดังนั้นไม่มีคนชอบธรรมเลยสักคนเดียวและเมื่อใครก็ตามที่มาหาพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมพระองค์ผู้ไม่โกหกไม่มุสาเมื่อเราสารภาพพระองค์สัญญาแล้วพระองค์จะทรงชำระบาปของเราพระองค์อภัยบาปของเราและชำระเราให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้นดังนั้นพระคัมภีร์บอกว่าแม้นบาปของเจ้าจะแดงอย่างสีแดงเข้มมันก็จะขาวอย่างหิมะ แม้มันจะแดงอย่างผ้าแดงมันก็จะขาวอย่างสำลีดังนั้นไม่ว่าสิ่งที่ผ่านมาเราทำผิดทำบาปมากมายสักเพียงไรก็ตามแต่วันนี้ถ้าเรากลับใจใหม่และกลับมาเป็นลูกของพระเจ้าขอพระองค์ทรงชำระแล้วบาปนั้นเนี่ยจะรับการชำระให้สะอาด พ้นบาปแล้วแล้วเราสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ราวกับว่าไม่เคยทำผิดพลาดมาก่อนเลยเริ่มต้นใหม่ในพระเจ้าเพราะว่าพระองค์ทรงอภัยให้แล้วและเมื่อพระเจ้าทรงยกโทษให้กับเราแล้วไม่มีใครสามารถกล่าวโทษเราได้อีกเราไม่จำเป็นต้องถูกลงโทษในฝ่ายวิญญาณสำหรับบาปที่เราทำในอดีตอีกต่อไปเพราะว่าพระเยซูได้อภัยให้กับเราแล้วขอแสดงความยินดีด้วยนะครับบาปของคุณได้รับการอภัยแล้ว